พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฮีบรู พี่น้อง ด้วยเหตุนี้ พระเยซูเจ้าจึงทรงช่วยคนทั้งปวง ซึ่งเข้ามาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์ ให้ได้รับความรอดพ้นได้อย่างดียิ่ง เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ เพื่อทูลขอพระกรุณาให้คนเหล่านั้น เราต้องการมหาสมณะลักษณะเช่นนี้ คือเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไร้ความผิด ไร้มลทิน แยกจากคนบาปทั้งปวง ประทับอยู่เหนือสวรรค์ชั้นฟ้า ไม่จำเป็นที่พระองค์จะต้องทรงนำเครื่องบูชามาถวายพระเจ้าทุกวัน ดังเช่นมหาสมณะองค์อื่นๆ เพื่อถวายชดเชยบาปของตนก่อน แล้วจึงถวายชดเชยบาปของประชากร ส่วนพระเยซูเจ้า เมื่อทรงถวาย พระองค์ได้ทรงกระทำเช่นนี้เพียงครั้งเดียว โดยมีผลตลอดไป ความจริง ธรรมบัญญัติได้แต่งตั้งมนุษย์ที่มีความอ่อนแอ ให้เป็นมหาสมณะ แต่คำปฏิญาณของพระเจ้า ซึ่งมาภายหลังธรรมบัญญัตินั้น แต่งตั้งพระบุตรผู้ทรงบรรลุถึงความสมบูรณ์แล้ว ตลอดไป ให้เป็นมหาสมณะ บัดนี้ พระคริสตเจ้าทรงได้รับศาสนาบริการที่ยิ่งใหญ่กว่าศาสนาบริการของสมณะตระกูลเลวี เช่นเดียวกับที่พันธสัญญา ซึ่งมีพระองค์ทรงเป็นคนกลางนั้น ดีกว่าพันธสัญญาเดิม เพราะตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ดีกว่า พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกไปยังทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ ผู้คนหมู่ใหญ่จากแคว้นกาลิลีติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากแคว้นอิดูเมอา จากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และจากบริเวณเมืองไทระและไซดอน เป็นหมู่ใหญ่ ได้ยินสิ่งที่ทรงกระทำก็มาเฝ้าพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสสั่งบรรดาศิษย์ให้จัดเรือไว้ลำหนึ่ง เพื่อประชาชนจะได้ไม่เบียดเสียดพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักษาผู้ป่วยจำนวนมาก จนบรรดาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆ เบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ เมื่อปีศาจทั้งหลายเห็นพระองค์ก็กราบลง พลางตะโกนว่า ท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขัน มิให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร ข้อคิดเกี่ยวกับเรือลำเล็กๆ มีข้อคิดที่น่าสนใจหลายประการ พระเยซูเจ้าทรงประทับบนเรือหลายครั้ง ทรงเทศสอนเป็นคำอุปมา ขณะที่ประทับอยู่ในเรือ ทรงเตือนบรรดาศิษย์ให้ระวังเชื้อแป้งของชาวฟาริสีและพรรคพวกของเฮโรด เรือลำเล็กนี้เกือบจะจมลงเมื่อต้องประสบกับพายุในทะเลสาบ ในขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังบรรทมหลับอยู่ในเรือนั้น ประจวบกับความเชื่อของบรรดาศิษย์ยังไม่เข้มแข็ง จากเรืออีกเช่นเดียวกัน ที่บรรดาศิษย์ร้องเสียงอื้ออึงเพราะความกลัว เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาพวกเขาในยามค่ำคืน เมื่อได้พิจารณาตัวบทเหล่านี้ในภาพรวมแล้ว จึงสรุปได้ว่าเรือลำเล็กนี้หมายถึงพระศาสนาจักรนั่นเอง เรือลำเล็กๆ เชื้อแป้งเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอเพื่อทำให้แป้งทั้งถังฟูขึ้น เราพูดถึงเกลือที่ให้รสเค็มแก่แผ่นดิน เรือลำเล็กนี้ยังช่วยรักษารสชาติแห่งชีวิตของพระเยซูเจ้า รักษาเชื้อแป้งให้มีพลัง ทำให้แป้งในถังฟูขึ้น เกลือที่รักษาความเค็มไว้มิให้จืด ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม